สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ชุด สอง ตัวบนล่างนะคะ ก่อนไปรับชมมาดูผลกันนะคะของงวดที่แล้ว อ่ะงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วแอดหลุดไปนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ในตารางนะคะ สามมา เก้ามา ศูนย์ ศูนย์ไม่มา หนึ่งมานะคะ อ่า เก้ามา สองหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ในตารางเราก็จะมาล่างของ หก ตัวนะคะ ก็คือ สาม เก้า เก้า สาม เนาะ อันนี้ก็กลับหัวนะ แอดก็ย้ำเสมอเนาะว่า หก กับ เก้า ตัวเดียวกันนะคะ อ่า ไปกันต่อนะคะพี่น้องจ๋า อ่า แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า มาดูกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นเนาะในวันนี้ ตารางตัวเด่นก็จะมี สอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ห้า นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะอ่ะตัวเด่นสุดเราก็จะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ห้าเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็ห้านะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่ก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ นะคะ หากพี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันเนาะ สามตัวก็เช่นกันนะคะ สามารถลองจับดูได้นะคะ อ่าสำหรับในชุดกันนะคะ แอดก็จะมี หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ดสี่ อ่ะแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันเนาะ อ่าวันนี้มาไวไปไวนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับ ตัวที่แอดเน้นก็จะเป็นสองหนึ่งนะคะ สองเจ็ด ห้าสอง ห้าหนึ่งเนาะ อ่าสำหรับในชุดกันนะคะ สำหรับในชุดกัน แอดก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งนะคะอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้เนาะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ อ่า ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่าแนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ